สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับ Channel Vachi My Life in Germany นะคะ ก่อนอื่นอูก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ที่มาเข้าร่วมกลุ่มแลกเปลี่ยนการทำงาน kinderpflegerin และ Erzieherin ในเยอรมัน เป็นกลุ่มที่อูจัดตั้งขึ้นมาไม่กี่วันนี้เองนะคะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆนะคะ ขอเข้ามาอยู่ในกลุ่ม สามร้อย กว่าคนแล้ว เป็นอะไรที่น่าภูมิใจมาก แล้วก็ขอบคุณ
ก็น้องด้วยนะคะ
ทุกๆคนนะคะถามเข้ามาว่าในการเอ่อเกี่ยวกับเรื่องการวางตัวนะคะ แล้วก็ต้องทำยังไงในการไปฝึกงานวันแรกนะคะ เพื่อให้เอ่อเพื่อนร่วมงานหรือว่า Anleiterin ของเราประทับใจในตัวเรานะคะ
การฝึกงานนะคะอุก็ไม่มีอะไรมาแนะนำมากเนาะก็อันดับแรกเลยก็คือเรื่องการแต่งตัวนะคะ ก็คือแต่งตัวให้มันสุภาพเรียบร้อย แล้วก็มิดชิดนิดนึงไม่ใช่ว่าใส่กางเกงเออใส่กระโปรงแบบสั้นจุ๋ๆเลยแล้วก็รองเท้าส้นสูงอะไรเงี้ยค่ะคือเก็บไปได้เลยอันนั้นคือเราไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหน ก็แล้วก็ใส่เสื้อก็อย่าใส่ให้มันกว้างมากเพราะบางทีเราต้องลงไปก้มลงไปผูกเชือกรองเท้าให้เด็กหรือว่าใส่รองเท้าให้เด็กอะไรเงี้ยก็คือใส่เสื้อผ้าที่มันทะมัดทะแมงแล้วก็รองเท้าผ้าใบที่เราสามารถเดินได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีคุณอาจจะแบบว่าเซอร์ไพรส์เขาพาออกไปเดินเล่นอะไรเงี้ยแล้วคุณใส่รองเท้าส้นสูงมาเงี้ยค่ะแล้วก็มือก็ต้องจับเด็กทั้งสองคนอะไรเงี้ยถ้าคนไหนวิ่งหนีก็ต้องวิ่งไล่จับอะไรเงี้ยเนาะก็แต่งตัวให้มันทะมัดทะแมงนิดนึงค่ะเรื่องกลิ่นตัวก็คืออาบน้ำก่อนไปทำงานก็ดีเหมือนกันเพราะว่าตอนคืนไม่รู้ไม่รู้เนาะบางคนนอนแล้วเหงื่อออกเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะนะก็อันนี้อู้มีประสบการณ์เด็กที่มาฝึกงานเนาะคือมันเราก็ไม่ได้อยากจะว่าหรือนินทาอะไรเงี้ยนะแต่คือมันไม่ไหวจริงๆคือแบบอู้ไปยืนใกล้ๆอู้ต้องสูดเออเขาเรียกอะไรอะแบบกั้นหายใจอะไรเงี้ยคือมันเหม็นจนเปรี้ยวอะเข้าใจปะ คือแต่อันนี้เข้าใจนะเด็กวัยรุ่นเขาก็จะไม่ค่อยยังไม่ค่อยดูแลแล้วเขาก็ยังไม่รู้เรื่องตรงนี้มากมายแบบเด็กสิบห้า สิบหกอะไรเงี้ยค่ะแล้วอูก็ไม่กล้าบอกอะสงสารเขาก็สงสารการแต่งหน้าก็คือแต่งให้มันพองามอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบจัดเต็มเหมือนเราจะไปงานเอ่อราตรีแบบว่าทานอาหารค่ำอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าคุณสวยกว่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นนะเขาอิจฉาคุณอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็จะถูกเพ่งเล็งเป็นหัวข้อถัดไปนะคะเรื่องการเข้าหาเด็กในวันแรกเนาะการปฏิบัติตัวกับเด็กการปฏิบัติตัวกับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ ก็คือหลังจากที่เราเก็บของเข้าที่แล้วเนี่ย Anleiterin ก็คือ Anleiterin เนี่ยจะคือคนที่ดูแลเรานะคะก็คือ Erzieherin ที่ดูแลเราเด็กฝึกงานจนว่าสอบเสร็จเลยอะไรเงี้ยก็คือจะถ้าอยู่ที่ Kindergarten นี้สองปี Anleiterin ก็คือ Erzieherin คนเนี้ยเขาก็จะดูแลเรายาวสองปีเลยอูก็จะมี Anleiterin แค่คนเดียวนะคะ ก็ เขาก็จะบอกให้อูไปเอาของไปเก็บอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มาเขาก็จะไม่แนะนำวันแรกเขาจะไม่ได้แนะนำอูกับเด็กนะเด็กทุกคนอะเด็กอนุบาลทุกคนเลยนะเขาจะบอกให้อูเดินเข้าไปเลยเข้าไปคุยกับเด็กเลยอะไรเงี้ยกูก็เออโอเค ก็อายๆนิดนึงตอนนั้นเพิ่งไปเข้าไปทำงานวันแรกอะเนาะเราก็อูก็ไปนั่งตรงโซฟาแล้วก็จะมีเด็กเขาก็นั่งกันอยู่ที่โต๊ะโซฟาก็อยู่ใกล้ๆโต๊ะเขาก็เล่นกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็อูก็นั่งมองก็เด็กเขาก็มองอูอูก็มองเขาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มันจะมีเด็กผู้ชายคนนึงเดินมาหาอูถือสมุดมาให้อ่านซื้อหนังสือมาให้อ่านให้เขาฟัง อูก็เออก็ยังชั่วหน่อยมีคนคุยกับฉันแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ถามเนาะแบบ friendly มากเลยแบบเออเธอชื่ออะไรอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยอูก็พยายามชวนเขาคุยอะไรเงี้ยค่ะ ก็อย่างถามเขาว่าเธอชื่ออะไรกี่ขวบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเธอชอบเล่นเกมไหมเธออยากเล่นเกมอะไรกับฉันไหมเธอสอนฉันได้นะอะไรเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนสนิทของเธอคนไหนชี้ให้ฉันดูซิอะไรเงี้ยหรือว่าเธอชอบอ่านหนังสือเล่มไหนอันไหนคือ dein Lieblingsbuch อะไรเงี้ยก็ถามเขาแล้วก็หรือเธอชอบสัตว์อะไรอะไรเงี้ยคือเราก็ชวนชวนเขาคุยไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่ออย่านั่งเงียบแล้วก็ไม่พูดไม่จาแล้วก็อย่าแบบทำเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะทำให้เด็กแบบว่าไม่สนใจในตัวเราแล้วก็ไม่อยากเข้ามาหาเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแบบนั่งเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การคุยกับเด็กเนาะอย่ายืนค้ำหัวเขาให้ไปนั่งคุกเข่าเออ <laughs> นั่งคุกเข่าแล้วก็คุยกับเขาหรือว่าเอาเก้าอี้เด็กมานั่งให้สายตาเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันนะคะอย่าแบบยืนมองแล้วแบบยืนแล้วก็ก้มลงหาเขาวิธีการนั่งนะคะคือนั่งอยู่ในมุมที่คุณสามารถมองเห็นเด็กได้ เอ่อทั้งห้องอะนะคะก็คือมันจะเป็นการดีกว่าถ้าสมมติว่ามีเด็กคนไหนที่แบบว่าเออ เขาทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยคุณก็จะได้เห็นเลยว่าใครเริ่มก่อนใครอะไรยังไงเงี้ยจะได้ด่าถูก <laughs> ไม่ใช่ก็คือเราก็จะได้เห็น ว่าเด็กกำลังทำอะไรอยู่แล้วก็นะคะสถานการณ์เราควบคุมได้ไหมเด็กเสียงดังไหมอะไรเงี้ยใครกำลังทำอะไรคือนั่งให้มันมองเห็นทุกคนไม่ใช่แบบนั่งหันข้างให้เด็กหรือนั่งหันหลังให้เด็กอะไรเงี้ย no go ค่ะ <laughs> ไม่ได้โอเค แล้วก็ถ้ามีเด็กทะเลาะกันอะไรเงี้ยลุกเลยค่ะไปห้ามเลยนะอย่ารอให้เพื่อนร่วมงานคนอื่นนะเห็นว่าเรานั่งมองอยู่เฉยๆมันไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อ theater ที่เรามานั่งมองด้วยความสนุกสนานอะไรเงี้ยเพราะบางครั้งมันอันตรายคือเด็กเขาต่อยกันจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็จิกหัวกันข่วนกันเนี้ยเราต้องห้ามทันทีนะคะแล้วก็ เรื่องการแย่งเล่นการแย่งของเล่นกันนะคะก็คือเอ่อเราต้องถามก่อนใครเล่นก่อนสมมตินี่ของเล่นนะใครเล่นของเล่นก่อนถ้าเด็กหนึ่งเด็กคนที่หนึ่งบอกฉันได้มาก่อนแล้วเด็กคนที่สองบอกฉันเล่นก่อน ถ้าอูแล้วอูก็จะถามอีกทีนึงอ่ะบอกฉันให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งบอกมาว่าใครเล่นก่อนใครเริ่มเล่นของเล่นชิ้นนี้ก่อนถ้าทั้งคู่ยังพูดเหมือนเดิมเก็บเลยค่ะเอาขึ้นไปไว้บนชั้นวางของที่ไหนก็ได้แล้วก็บอกว่า so อันเนี้ยตอนเนี้ยแยกย้ายกันไปเล่นได้เลยเอ่อของเล่นชิ้นเนี้ยเอ่อฉันจะเก็บเอาไว้ของเล่นชิ้นอื่นให้เขาแล้วก็ห้ามตีกันห้ามเอ่อทะเลาะกันอีกถ้าสมมติว่าเรานั่งอยู่ที่โต๊ะใช่ไหมแล้วเล่นกับเด็กคนอื่นอยู่อะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าเอ่อบางทีเราก็ต้องเอ่อเงยหน้าขึ้นมามองด้วยว่าสถานการณ์ตรงนี้มันเป็นยังไงเด็กคนไหนอยู่ตรงไหนใครเล่นอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยเด็กบางคนเล่นของเล่นแล้วแบบเอาวางกองไว้แล้วเดินหนีไปเลยแล้วบางทีของเล่นชิ้นเล็กๆน้อยๆอู้รับรองได้เลยว่าคุณไม่มีอารมณ์จะมาเก็บของเล่นให้เด็กน้อยแน่ก็คือเอ่ออู้ก็จะจำไว้ว่าใครเล่นอะไรโต๊ะไหนอะไรเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่าถึงเวลาเก็บของอะไรเงี้ยอู้จะรู้เลยโต๊ะนี้ใครเล่นโต๊ะนั้นใครเล่นอะไรเงี้ยค่ะคือจะเรียกตามมาเก็บเลยให้เด็กมาเก็บห้ามห้ามช่วยเขาเก็บแล้วก็เป็นการฝึกเขาด้วยนะคะในการเล่นแล้วก็ต้องเก็บว่าเอ๊ะทำไมเธอพูดภาษาดอยไม่เก่งเลยอะไรเงี้ย นะอันนี้ก็คืออย่าไม่ต้องน้อยใจหรือว่าไม่ต้องเสียใจไม่ต้องอะไรทั้งนั้นอู้ก็เคยตอบเขาไปมีคนถามอู้มีแบบนี้เหมือนกันอู้ก็จะตอบเขาไปว่าเธอก็เล่นกับฉันสิเธอก็คุยกับฉันบ่อยๆสิภาษาฉันจะได้พัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยฉันก็จะพยายามเรียนรู้จากเธอแต่แบบคิดในใจไอเด็กเวร <laughs> ขอโทษค่ะ ก็มาถึงการปฏิบัติตัวต่อ Erzieherin แล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะ ก็คืออย่างแรกเลย Anleiterin ก็คือ Erzieherin ที่ดูแลเราอะเนาะตลอดระยะเวลาในการฝึกงานนะคะเขาเสียสละเวลาเพื่อที่จะมาดูแลเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราก็ควรจะตอบแทนเขาในการช่วยเหลือเรื่องการงานเขาอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือใครทำดีต่อเราเราก็ต้องทำดีตอบกับเขาอะไรเงี้ย ก็คืออันดับแรกเลยก็คือฟังฟังแล้วอย่าเถียง บางคนอะอันนี้จากประสบการณ์ของอูนะคะ เพื่อนที่คลาสอะเขาไปฝึกงานที่ Krippe ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ คนที่เป็น Anleiterin อะเขาก็พาไปเปลี่ยนแพมเพิร์สกับเด็กนะคะที่ห้องน้ำเนาะแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าผู้หญิงอะนะ Anleiterin อะเขาก็จะบอกกับเพื่อนที่คลาสอูว่า เด็กผู้หญิงอะให้ยกขาขึ้นแล้วก็ให้เช็ดจากข้างบนลงข้างล่าง แล้วทีนี้เพื่อนร่วมงานอู้เขาแบบว่าฉันมีลูกสามคนอะไรเงี้ยฉันเธอไม่ต้องมาสอนฉันอะไรเงี้ยคือทำหน้าทำตาแล้วก็แบบว่าฉันมีประสบการณ์อย่างนี้อย่างนี้คือมันเป็นอะไรที่แบบน่ารังเกียจอะค่ะนิสัยแบบเนี้ยแล้วคือโอเค คุณจะมีลูกสามสี่คนเลยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องโพล่งความคิดของคุณปล่อยออกมาทันทีเลยฟังฟังไปเถอะเนาะก็คือเพราะเด็กพวกนี้เขาไม่ใช่ลูกของคุณแล้วคุณก็ไม่ได้รู้จักเด็กพวกนี้มาก่อนอะไรเงี้ยที่อะไรที่ Anleiterin เขาพยายามจะสอนจะบอกคุณคือฟังไว้อันไหนที่คุณรู้แล้วคุณก็เงียบปากไปอะไรเงี้ยนอกจากเออมันมันน่าสงสัยหรือว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมก็ค่อยถามเขาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ใช่เถียงอะไรออกมาแบบเออเถียงเถียงอะไรออกมาแบบที่มันเออโง่ๆอะว่างั้นเถอะถ้าไม่เข้าใจอะไรนะคะ คือถามตรงนั้นเลยคือคือคนเยอรมันเนาะมันจะเป็นอย่างเงี้ยอย่าเก็บเอาไปคิดเองหรือว่าเอาไปพูดให้คนอื่นฟังอีกต่อนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือถามตรงนั้นเลยไม่เข้าใจอะไร แล้วก็อย่าเขินอย่าอายอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็อีกเรื่องนึงนะคะ ถ้าได้รับมอบหมายอะไรแล้วอย่างเงี้ยก็คือต้องทำให้เสร็จถ้าถ้าเริ่มทำงานแล้วคือคุณต้องทำให้เสร็จนะแล้วก็เออ อย่าเอางานแบบไปวางทิ้งๆขว้างๆอะไรเงี้ยแล้วก็เออให้คนอื่นเขามาตามเก็บอะไรเงี้ยค่ะ และถ้าทำไม่ได้หรือว่าไม่เข้าใจอะไรคือถามแล้วขอความช่วยเหลือโดยทันที อย่างเช่นสมมุติว่าแล้วก็เอออย่างเช่นสมมติว่าถ้า Anleiterin เนี่ยให้พาเด็กทำการประดิษฐ์ประดอยของ basteln อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วคุณไม่รู้ว่าของมันอยู่ตรงไหนกระดาษกรรไกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถามเพื่อนร่วมงานหรือ Anleiterin นะคะแล้วก็อย่านั่งเฉยๆแล้วรอให้เขาของมาประเคนคือลุกไปกับเขาแล้วก็ไปดูว่าของมันอยู่ตรงไหนเพราะว่าคราวหน้าเนี่ยคุณก็จะได้ลุกขึ้นไปหยิบเอาเอง ถ้าเห็น Anleiterin หรือเพื่อนร่วมงานทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราว่างอยู่อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยนะคะก็ถามเขาว่าเออให้ฉันช่วยอะไรไหมอะไรเงี้ยหรือว่ามีอะไรที่เออพอจะช่วยได้ก็บอกได้เลยนะอะไรเงี้ยมันก็จะแสดงว่าแบบเออเหมือนกับเราสนใจในเรื่องการทำงานแล้วก็เป็นคนขยันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็แสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นของคุณด้วยนะคะ แล้วก็การ plan งาน Angebot กับ Anleiterin เนาะก็คือเตรียม ของอูนะมันก็จะมีการคุยกันครั้งละหนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือบางทีเขาก็จะแนะนำอูต่างๆว่าเออนี่ควรทำอันนี้ไม่ควรทำหรือว่าก็จะมาสรุปเพราะเขาก็จะสังเกตอูเหมือนกันทั้งอาทิตย์อะว่าอูทำอะไรดีไม่ดีหรือทำอะไรผิดอะไรเงี้ยเขาบางทีเขาก็จะไม่บอกทันทีเพราะเขาไม่มีเวลาเนาะเขาก็จะมาบอกสรุปเอาทีเดียวอะไรเงี้ยตอนที่เราไปนั่งคุยกันครึ่งชั่วโมงที่ที่ห้องข้างๆอะเนาะ เขาเอากระดาษปากกาอะไรไปเตรียมจดด้วยแสดงให้เห็นว่าเราสนใจสิ่งที่เขาบอกเขามันมีในแอปของ Pinterest นะคะนะคะมันจะมีพวก Angebot ต่างๆมากมายก็คือการวิธีการพาเด็กประดิษฐ์นั่นประดิษฐ์นี่อะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถเข้าไปดูในนั้นได้เป็นไอเดียแล้วเราก็สามารถที่จะเออเอาไอเดียเนี้ยมาเสนอกับ Anleiterin ได้นะคะเพื่อที่จะเออขอทำงานกับเด็กมันก็การทำงานแบบประดิษฐ์ประดอยของอะไรกับเด็กมันเป็นการฝึกเราไปด้วยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเรามี Praxisbesuch ก็คือครูเขาจะมาดูเราเออสอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่โรงเรียนมันก็จะทำให้เรา ไม่ตื่นเต้นอะไรเงี้ยเพราะเราฝึกบ่อยอย่างอู้อะบางทีอู้ทำ Angebot วันหนึ่งนะสองสามชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เออบางทีก็จะร้องเพลงสองสามชิ้นนี่คือไม่ใช่ว่าประดิษฐ์ของสองสามชิ้นนะแต่ก็คือจะมีแบบเออพาเด็กร้องเพลงพาเด็กทำเอ่อ Fingerspiel นะคะแล้วก็มีประดิษฐ์ของอะไรอย่างเงี้ยของอุมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือ Anleiterin เขาต้องการให้อุสอบผ่านเขาต้องการให้อุเป็นเอ่อเรียนจบให้ได้เงี้ยคือเขาช่วยอุแบบสุดๆเขาก็จะให้อันไหนที่อุอ่อนตรงไหนอย่างเช่นเรื่องภาษาเขาก็จะให้อุพาเด็กไปเอ่อ อ่านหนังสือให้เด็กฟังบ่อยๆ คือให้เอาเด็กแบบ เจ็ดแปด คนไปแล้วก็จะไปอยู่ที่ Nebenraum นะคะห้องข้างๆอ่ะมันก็จะเงียบสงบนิดนึงอูก็จะได้ไปฝึกตรงนั้นกับเด็กในการอ่านออกเสียงอะไรเงี้ยเขาทำ Stuhlkreis นะคะให้จำและจดเอาไว้ว่าวันนี้กลุ่มเราทำอะไรบ้างในเรื่องของ
ที่ Anleiterin เขาจะแนะนำ
Rituale ก็คือว่า Rituale ก็คือแบบอะไรที่เขาทำกันประจำอะอย่างตอนนั้นอูกลุ่มอูไปฝึกงานกลุ่มที่อูฝึกงานเนาะเขาจะมีแบบพอเด็กตั้งเก้าอี้เสร็จนะ Stuhlkreis เนาะ เสร็จใช่ไหมคะเขาก็จะมีการอันดับแรกเลยคือจุดเทียนพอจุดเทียนเสร็จแล้วก็จะร้องเพลงแต่เป็นเพลงที่เกี่ยวกับศาสนาคริสต์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สวดมนต์แล้วก็เป่าเทียนแล้วก็จะมีการนับเด็กว่าวันนี้ใครขาดบ้างก็เลือกเด็กขึ้นมาคนนึงแล้วก็ให้เด็กเขานับ eins zwei drei ก็คือเป็นการฝึกเด็กในการนับเลขไปด้วยแล้วก็จะมีการเปลี่ยนวันที่ก็จะครูเขาจะ Erzieherin เขาก็จะถามว่าวันนี้วันอะไรวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อากาศเป็นยังไงคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็จะถามเออ Wochenende เธอทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ออกมาเล่าได้คืออันนี้คือ Rituale เลยเขาจะทำทุกวันแล้วเด็กก็จะรู้เลยอันดับหนึ่งถึงสิบเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อเรื่องก็เอ่อ
แล้วการ ช่วยเหลือเรื่องงานบ้านงานอะไรเงี้ยก็คือสมสมมติว่าเด็กเขาทานอาหารเสร็จอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเราก็เออ ถามเพื่อนร่วมงานถ้าเราไม่เห็นเนาะว่าอันไหนผ้าผ้าผืนไหนที่จะเอาไว้เช็ดโต๊ะเพราะบางทีผ้ามันมีหลายสีแล้วเขาก็จะแบ่งอันนี้เช็ดพื้นอันนี้เช็ดโต๊ะอะไรเงี้ยเราก็ถามเขาว่าไหนผ้าเช็ดโต๊ะได้ฉันจะช่วยเช็ดอะไรเงี้ยผืนไหนที่เช็ดได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กวาดพื้นอะไรเงี้ยคือลุกไปทำเถอะค่ะมันไม่มันมันไม่ยากลำบากเลยเพราะเราก็เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยงานบ้านงานอะไรคือเราต้องหูเปิดตาเนาะแล้วก็สังเกตพฤติกรรมของเด็กอะแต่ละคนแต่ละคนอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการดีมากที่ทำให้เรารู้จักเด็กคนนั้นได้ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นการฝึกการ
การที่เราเปิดเราก็
Beobachtung ก็คือการสังเกตพฤติกรรมของเด็กๆแล้วก็พัฒนาการของเด็กๆก็คือเปิดหูเปิดตาค่ะอย่าไม่ใช่ไปถึงก็ไปเล่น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 กับเด็กแล้วก็เออพอเลิกงานจบแล้วก็กลับบ้านอะไรเงี้ยไม่ได้เอาอะไรติดกลับมาเลยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงนะคะ
ทำตัวให้น่าเชื่อถือคือเอ่อพูดอะไรแล้วก็ทำให้ได้อย่างนั้นหมายถึงว่าพูดกับ เอ่อ Anleiterin นะคะหรือว่าคุยกับเด็กไว้เออพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะอ่านหนังสือให้เธอฟังหรือว่าวันนี้เออเราไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะอ่านให้เธอฟังอีกคุณก็ต้องทำให้ได้ถึงวันพรุ่งนี้คุณก็ต้องจำให้ได้ด้วยว่าคุณสัญญาอะไรกับเด็กเอาไว้เรื่องนึงสำหรับอันนี้อูไปสัมภาษณ์เพื่อนที่ทำงานมาเนาะว่าอันไหนที่แบบว่า
อันนี้ก็อีกบ้าง
ในฐานะเด็กฝึกงานแบบว่า absolute no go คือเขาไม่ชอบเพื่อนร่วมงานจะไม่ชอบคนนิสัยพฤติกรรมแบบนี้เนาะก็คือหนึ่งคนที่มานั่งอยู่เฉยๆแล้วก็แบบเออฉันไม่มีอารมณ์ฉันอยากกลับบ้านเหมือนแบบใครเขาบังคับให้คุณมาทำงานอะไรมาฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีอารมณ์ที่จะเล่นกับเด็กคือทุกคนเขาดูออกอะว่าคุณมีอารมณ์อยากจะเล่นกับเด็กไหมหรือคุณง่วงนอนไหมคุณคุณต้องทำตัวให้ฟิตอะไรเงี้ยแบบว่านอนให้เต็มที่แล้วพอวันที่มาทำงานคุณก็ต้องฟิตสำหรับที่คุณจะแบบเออเล่นกับเด็กแล้วก็ entertain เด็กอะไรเงี้ยเพราะอันนี้มันคือหน้าที่ของคุณคุณมาเพื่อเรียนรู้งานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะโกหกนะคะเพราะว่า คนที่เขาทำงานมาในสายงานเนี้ยยี่สิบสามสิบ ปีอะเขาดูออกอะคืออย่าโกหกเลยถ้าสมมติว่าคุณเขามอบหมายอะไรงานให้คุณทำแล้วอะไรเงี้ยแล้วคุณแบบเออฉันงานยุ่งฉันเลี้ยงลูกอยู่บ้านหรือว่าฉันไม่มีเวลาที่จะหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาทำ basteln กับเด็กอะไรเงี้ยก็บอกเขาไปเลยว่าเออเมื่อวานนี้ฉันไม่ไหวนะอะไรเงี้ยคือแบบเออลูกฉันไม่สบายหรืออะไรคุณต้องคุณต้องอธิบายให้เขาฟังไปตามตรง เอ่ออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเอออย่าโกหกหรือว่าเอออย่างงู้นอย่างนี้ไปทั่วเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยเพราะบางทีคนเขาจับได้อะมันแบบเออไม่ไม่น่าเชื่อถืออะว่างั้นเถอะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ อย่าเล่นกับเด็กเพียงแค่หนึ่งคน เพราะว่าคุณชอบเด็กคนนี้อะไรเงี้ยคือคุณต้อง พยายามเข้าหาเด็กทุกคนนะคะ แล้วก็เออพยายามแบบเออคุยกับเขาเล่นกับเขาแล้วก็เออเล่นกับคนนี้สักสิบนาทีอะไรเงี้ยพอเกมจบคุณก็บอกเออฉันจะไปเล่นตรงนู้นนะตรงนี้นะแต่อย่า entertain เด็กแค่คนเดียวสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สำหรับที่อูอยากแนะนำก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าสมมติว่ามีใครที่เคยฝึกงานมาแล้ว แล้วมีแบบว่าเทคนิคหรือทิปอะไรมาแนะนำต่อให้เพื่อนๆ ก็มาสาสามารถมาเขียนต่อได้เลยนะคะ จะขอบคุณอย่างมากเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป บ๊ายบาย